เอาไปเล่นเลขแขวนเลยไงใช่ไหม4ตัวหรือ5ตัวเล่นเลขแขวน อ๋อเล่นในแคทใช่ไหมเอาไปเล่นในแคทใช่ไหมใช่แต่แคทเล่น4ตัวได้เฮียเคยบอกอยู่แล้วก็เฮ้ยมันสามารถวินออกได้ด้วยนะเราจะไปเล่นในแคทใช่ไหมโอเคนั้นถ้าอยากเล่นเลข4ตัวนะครับ ใส่6เข้าไป3ตัวเน้นๆนะครับผมฟังนะครับ3ตัวเน้น940แต่ถ้าอยากเล่น4ตัวใส่6940ไป หนูว่าจะขอ <laughs> อ่ะมีคนขอให้แล้วนะครับผม4ตัวจัดเลยฮะรัฐไทยนะ6940 6940 6940นะครับ3ตัวเน้นๆหางเดียว940ครับ940 940ตัดเล่นเลยนะครับผมชุด4ตัวตัดเล่นเลย เอาแบบเน้นๆเลยนะฮะเฮียตัดให้94 90 60 40เสริม20นิดนึง แค่นั้น แค่นั้น อ่ะมาดูเลขกันครับ ยอดแชร์น่าจะถึง400ละเนาะไปเริ่มมาคุยกันนะครับผมอ่ะดูเลข สูตรกันก่อนครับผมมาดูครับ ของหวยพวงเหรอ เฮียก็ไม่เคยเล่นเฮียก็ไม่รู้ว่ามันคือยังไงเนาะ อ่ะทุกคนครับ งวดนี้เน้นๆเด็ดๆสำหรับเลขสูตรนะครับของเฮียพีเลือกมาให้แบบนี้ครับสำหรับเลขสูตรนะฮะรัฐบาลไทยงวดของวันที่1 เมษายน 65ชุดคัดเน้นนะฮะชุดรวยเศรษฐีนะครับผมก็เลข1หางเท่านั้น1หางเท่านั้นก็คือ940แต่ถ้าใครอยากเล่น4ตัวเอา6เข้าไปใส่ครับเป็น6940ใครจะเอาไปเล่นหวยพวงหวยอะไรหรือหวยชุดอะไรต่างๆนะครับผมก็เอาไปจัดเอาใส่6เข้าไปเลยครับ6940นะครับผมสำหรับ3ตัวก็เน้นๆอยู่ที่ตัวนี้เลยครับ940นะครับ940นะครับทีนี้ในส่วนของตัวนี้เฮียก็เอามาตัดให้นะครับผมเน้นๆก็จะมี94 20 60 90นะครับผมเน้นๆหนักๆอยู่ที่ 40สำหรับงวดนี้นะครับสำหรับงวดนี้นะครับผม40นะครับผมมีแค่นี้เองนะครับทีนี้วิ่งรูดอ่ะจริงๆเฮียบอกไปแล้วว่าวันนี้มันเด่นสวยจริงๆจะมี0กับ6แต่ว่าด้วยว่าถ้าเป็นชุดคัดเนี่ยเฮียพีจะใส่แค่ตัวเดียวใช่ไหมครับก็จะฟันวิ่งรูดอยู่ที่0เห็นไหมฮะฟันวิ่งรูดอยู่ที่0นะครับก็จัดไปถ้าใครชอบตามเนาะแต่วิ่งรูด0ก็จัดไปนะครับถ้าใครชอบ นะครับผมใครชอบก็จัดถ้าไม่ชอบก็ ผ่านได้เลยนะครับผมก็คือให้เป็น guideline แล้วก็แนวทางเท่านั้นเองสำหรับงวดนี้ นะครับผมมันก็คือเป็น guideline เป็นแนวทางให้เผื่อแบบว่าใครไม่รู้ว่าจะซื้อเลขอะไรดีเอาแนวทางไหนดีอะไรไงดีก็ นะดูแนวทางเฮียไปเป็น guideline เป็นแนวทางนะครับถ้าแตกถ้าปังถ้ามาเฮียพีก็จะดีใจกับทุกๆคนนะฮะแต่ถ้ากรณีงวดนี้เราไม่ปังไม่อะไรเฮียพีก็ต้องขออภัยถูกไหมฮะแต่ก็คือทำเต็มที่นะแต่แนวทางมันมีทุกๆอย่าง ไม่ได้มีแค่อย่างเดียวนะครับมันมีหลายอย่างเนาะต้องบอกว่าหลายอย่างนะครับหลายอย่าง เดี๋ยวออมสินก็มีเดี๋ยวรอจัดออมสินด้วยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปต่อที่เลขประทัดใครยังไม่เห็นเลขประทัดครับเน้นๆเนาะงวดนี้เฮียพีเน้นเลขประทัดนะงวดนี้เฮียพีเน้นที่เลขประทัดนะครับใครยังไม่ได้จัดเลขประทัด ใครไม่เห็นเลขประทัดอ่ะเตรียมแคปเลขประทัดต่อเลย เตรียมแคปเลขประทัดต่อเลย เตรียมไปเลขประทัดต่อเลยครับ อะไรอ่ะโอ้ลาวสามัคคี ออกอะไร33803แต่ได้อยู่ครับผมในห้อง VP ลาวสามัคคีให้รูด8ตัวเดียวนะผม8ได้อยู่เนาะแต่ว่าเจาะน่าจะไม่ได้เพราะว่าอย่าน่าจะไม่มี38อ๋อ
ขออภัยคุณไม่ผ่านการ
เจาะไปที่เน้นเลขสูงซะส่วนใหญ่นะครับผม มันมา38เนาะเกือบตองอีกรอบหนึ่งมา338อ่ะโอเคได้ใส่รูดไป นี่ครับ วันนี้ขอบใจน้อง ขอเฮียมอมากๆนะฮะ พอได้อ่ะไปต่อนะครับผมขออนุญาตส่งได้แป๊บ ได้อยู่นะใครอยู่ห้อง VP คงได้กันอยู่อ่ะเลขประทัด นะครับผมเลขประทัดนะครับผมเลขประทัดงวดนี้นะครับผมก็จัดไป เลขประทัดเนี่ยนะผมเฮียพีก็จะเน้นเฮียชอบเลยเนี่ย068ชอบเลย068เนี่ยคือชอบเลยนะครับผม068เนี่ยคือชอบเลย นะครับแล้วก็ เนี่ยฮะ สำหรับเนี่ยการวินเล่นเนี่ยไปวินเอาแต่ว่าเฮียพีเน้นอยู่ที่68กับ58นะวินเล่นเอาเลยนะครับผมแต่เฮียพีชอบอยู่ที่68กับ58ถึงเขียนไว้ให้ว่าเน้นที่068แล้วก็6858นะครับ10500อะไรเงี้ยไปวินเล่นเอาเลขประทัดออกนะฮะวินดีๆคนมีทุนไปวินเอา คนมีทุนไปวินเอานะครับผมเฮียว่าแตก3ตัวเนี่ยสามารถวินเอาได้ตามใจชอบเลยนะฮะมีสิทธิ์แตกนะครับผมงวดก่อนก็แตก3ตัวแตก2ตัวงวดก่อนนู้นก็แตกนะครับผมใครชอบตัวไหนไปวินเอาเลยนะฮะแต่ถ้าเอาตามเน้นๆก็เน้นให้ตามนี้ครับ เน้นให้ตามนี้นะ ไลน์ ID นี้นะฮะใครจะเข้าห้อง VP แอดไลน์ตามนี้เลย ใครจะเข้าห้อง VP แอดไลน์ตามนี้เลยนะครับผม นะฮะโปรโมชั่นเข้าห้อง VP ตลอดชีพ399 บาท คุ้มมาก คุ้มมาก คุ้มมากเพราะว่าใครตามแต่หน้าเพจอย่างเดียวชอบแนวทางเฮียพีแต่ตามหน้าเพจอย่างเดียวแล้วแนวทางหน้าเพจเฮียพีให้แค่อย่างเดียว เช่นฮานอยใช่ไหมฮะ แล้วถ้ามุดนอยไม่ปังเงี้ยเราก็หมดสิทธิ์ที่จะตามแต่ในห้อง VIP เรามีสิทธิ์จะตามต่อได้ เห็นได้อย่างเมื่อสักครู่ให้ฟัน8ตัวเดียวลาวสามัคคี8มาไม่มาอย่างเงี้ยเราก็ได้ทุนคืนและรูดจวดๆนะ อ่ะนะครับอ่ะแคปอีกรอบหนึ่งใครที่ไม่ทันเลขชุดแคปอีกรอบหนึ่ง นะครับ อ่ะโอเคขอทุกคนโชคดีนะครับผมสำหรับแนวทางที่เฮียพีให้ไปนะครับผมเป็นแนวทาง ไปสู่ การหา รายได้เสริมเนาะจะทำให้เรา หมดเงิน หรือได้เงินเพิ่ม ขึ้นอยู่ กับจังหวะที่เราเล่นด้วย แต่ โดยพื้นฐานจากโดยการเฮียพีให้แนวทาง ได้มากกว่าเสีย เฮียพีกล้าพูดแบบนี้ครับเพราะว่าโดยสถิติของการเสี่ยงโชคของตัวเองที่ตัวเองเล่นอยู่ นะครับและก็จากสถิติที่ตัวเองแบ่งปันให้กับสมาชิกทุกคน ได้มากกว่าเสีย มีบางจังหวะบางรอบที่มีเสีย ไม่เรื่องใช่เรื่องแปลกอะไร บางคนมาเจอเฮียพีในรอบจังหวะดวงตกดวงเสีย วันพระเอ่ย วันเสาร์เอ่ยอย่างเงี้ยเห็นปะ ดวงดับ ฮะ ดวงดับอย่างเงี้ยครับผม วันก่อนวันพักวันนี้วันเสาร์ติดติดกันเลย ไม่ปังเท่าที่ควรแต่ก็ไม่ได้ดับจนตายสนิท นะครับผมอ่ะพรุ่งนี้วันอาทิตย์ พรุ่งนี้วันอาทิตย์น่าจะดีขึ้น นะครับ เดี๋ยวเอาคืนให้เฮียพีสักอย่างเนาะคืนนี้ขอให้ทุกคนโชคดี นะครับกับแนวทาง ที่ให้ไปเพราะว่าคืนนี้คงไม่มีอะไรดาว